สวัสดีค่ะ หัวที่อยู่ในดินคงไม่ตายนะ เมื่อกี้ไม่ถอนแล้ว เก็บใบดีกว่า เก็บแต่ใบ เอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวหิมะคลุมใบก็ลวกหมด เอาไว้อย่างนี้ จะเป็นกลิ่นเหมือน โอ้ อันนี้ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้รู้แล้วว่ากินได้ อึ๊บ ไหนลองลองสิ จะลอง นี่ มันจะต้องกินต้นเนี่ย ต้องกินต้นตรงนี้ ไม่ได้ถือกรรไกรมา นี่ โอ้โห ดูสิ หัวหลุดขึ้นมา ที่เมื่อก่อนเนี่ยถอนไม่ขึ้นน่ะ แต่วันนี้ โอ้ย ต้องเก็บทีละใบ เก็บทีละใบจะง่ายกว่า เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ อยากจะพิสูจน์เนี่ย ว่าตัดแล้วเนี่ย ใบใหม่จะงอกขึ้นมาไหม จะงอกใบใหม่ขึ้นมาไหม โอ้โห ใบหวานจริงๆ นี่ ตรงนี้ อีกหน่อยหิมะคลุม แล้วพอช่วงเดือนมีนา เขาก็จะแตกใบขึ้นมาอีกอะ เนี่ยมันถี่เกิน ปีนี้จะต้องเก็บใบ ไม่ใช่อะ จะต้องเก็บเม็ดเขาไว้ปลูก นี่ นี่ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นึกว่านี่เม็ด ตัวนี้ โอ้ย ดึงหมา ดึงหมาด้วยภาพมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ต้องขอโทษนะคะ เนี่ย มีหัวอยู่ข้างล่างอะ คงไม่ตายอะ คงเป็นตระกูล มันไม่ใช่เป็น ไม่ใช่คงอะ เป็นเลยแหละ ตระกูลเดียวกันกับกระเทียม นี่ เนี่ยค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ